สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ถนนเสรีไทย เริ่มจากแยกนิด้าสิ้นสุดที่บางชันนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวเสรีไทย นะ ในแนวนะครับเรื่องเดิมๆนะครับก็คือหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์เป็นยังไงกันบ้างนะครับในถนนเสรีไทย เริ่มสตาร์ทก็ตั้งแต่นั้นแหละแยกนิด้า มา เรื่อยๆบนถนนเสรีไทยนะครับ มาดูกันว่าตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์มี มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ เส้นนี้จริงๆแล้วเป็นเส้นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ โดยปกติ ก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรโครงการใหญ่ๆหลายโครงการเลยทีเดียว แต่ว่า ในแนวถนนริมถนนตรงนี้เนี่ย แต่ไหนแต่ไรมานะทุกเส้นทางถ้ามีถนนแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีตึกแถวอาคารพาณิชย์ เพื่อที่จะทำมาค้าขายหรือว่าเปิดกิจการบริษัทห้างร้าน สำหรับเส้นเสรีไทยก็เหมือนกันนะครับ ก็ ถ้าเป็นสมัยทุกวันนี้เส้นใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีตึกแถวก็จะมีแต่หมู่บ้านกับโครงการหมู่บ้านจัดสรรเสรีไทยแต่ก่อนก็คือสุขาภิบาลสองนะครับ เป็นชื่อเดิมก็คือถนนสุขาภิบาลสอง แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นถนนเสรีไทย จากนั้นก็ เรียกมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนั้นโอเคครับเรามาดูนิดนึงถ้าในเรื่องของ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ก็ค่อนข้างจะเงียบอยู่นิดนึงนะครับ ไม่ได้คึกคักเท่าที่ควรโดยปกติ ก่อนหน้านั้นที่แอดมินเคยมาเป็นเซลล์เนี่ยมาพบลูกค้าก็ ถือว่าลูกค้าหรือว่าร้านค้าค่อนข้างที่จะเปิดกันหน้าหูหน้าตาแต่ช่วงหลังๆมานี่ก็ อย่างว่าเลยพฤติกรรมผู้บริโภคอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่ว่าในแนว ถนนสไตล์อย่างนี้เนี่ยหลายๆที่ไม่ไม่เว้นแม้แต่เสรีไทยเนี่ยไม่ค่อยมีโครงการ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ผุดขึ้นมานะครับ แม้กระทั่งในซอยนี่ค่อนข้างจะหายาก เพราะว่า เป็นช่วงยุคเปลี่ยนผ่านแหละนะครับแอดมินก็จะพูดตลอดเวลาเลยว่าจะเปลี่ยนผ่านแล้วนะครับ ไม่จะไม่มี ตึกแถวอาคารพาณิชย์ผุดขึ้น เยอะแยะเท่าเท่าเหมือนแต่ก่อนแล้ว ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็ คอนโดหรือไม่ก็หมู่บ้านจัดสรรไปเลยนะครับ ตรงนี้ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ถึงตรงนี้ก็ยังอยู่บนถนน นั่นแหละเสรีไทยนะครับ มีปิด กิจการก็เยอะอยู่นะฮะตรงนี้ กันเป็นบางช่วงนะ บางช่วงก็เปิดคึกคัก แต่บางช่วงก็จะปิด แต่ถ้าคึกคักก็จะเป็นในแนวอย่างตรงนี้เนี่ย ทางเข้า หมู่บ้านสากลหรือเปล่านะ ตรงนี้ถ้าเป็นสไตล์อย่างนี้ก็จะมีการ ทำธุรกิจคึกคักอยู่นะครับ ตรงนี้ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ก็จะ มีแนวตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ถ้าเปิดหมู่บ้านที่ตรงไหนเนี่ยประมาณนั้นแต่ทุกวันนี้เนี่ย หน้าทางเข้าหมู่บ้านก็จะเป็นรูป น้ำพุบ้างรูปหลายๆรูปและรูปม้ารูปอะไรเนี่ยแล้วเขาก็ปั้นให้สวยงาม เมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะผ่านแถวแถวบึงกุ่มนะครับเขตบึงกุ่มหรือเปล่าอันนี้ มองมองดูตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้น่าจะเลยมาแล้ว อันนี้เป็นทางด่วนตรงนี้สะดวกนะครับหมู่บ้านจัดสรรเขาก็รู้นะว่าจะมีการ ทำถนนทางดงทางด่วนพวกเนี้ย เพื่อความสะดวกสบายเขาก็มาก่อสร้างคนก็มาอยู่อาศัยเนี่ย เส้นนี้ก็เยอะนะครับคอนโด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายมือหรือขวามือเนี่ย ก็เยอะอยู่นะครับเสร็จแล้วก็มี โครงการใหญ่ๆก็มี แต่ว่าในเรื่องของหมู่บ้านเป็นบ้านเดี่ยวก็หรูหราเลยแหละนะครับตรงนี้ ก็จะมี เอ่อก็ ถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเส้นหนึ่งแหละตรงนี้นะครับ แถมยังมีปลายๆนะฮะช่วงปลายๆเนี่ย ก็จะมี สวนสยามนะครับ สวนสยามแล้วก็นิคมบางชันเนี่ยหมู่บ้านหรูหรา ทางด้าน ซ้ายมือเมื่อสักครู่เนี่ย ก็ผ่านมาอีกหนึ่งโครงการนะครับจริงๆก็มีเยอะนะครับแต่ละซอยแต่ละซอยเขาก็มี โครงการหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นบ้านทั้งบ้านเดี่ยวและทาวน์เฮาส์เลย ก็ ปลายๆเนี่ยเขาจะมีนิคมอุตสาหกรรมบางชัน ซึ่งจะเป็นนิคมขนาดใหญ่พอสมควรนะครับอันนี้เลย สวนสยามเมื่อสักครู่นะทางเข้าสวนสยามซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวเพราะว่ามี สวนน้ำหรือว่าสวนสนุก ซึ่งเป็น แลนด์มาร์คหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวนะสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ มาดูกันต่อนะช่วงนี้ก็เลย สวนสยามนะครับก็จะเป็นแถวแถวหมู่บ้านเกษราหรือเปล่าตรงนี้แอดมิน คลับคล้ายคลับคลานะครับตรงนี้ แล้วก็จะต่อไปก็จะเป็น เนี่ยช่วงนิคมอุตสาหกรรม บางชันนะครับ ก็จะเป็นพวกแนวคอนโด จะว่าไปนะครับ ในเรื่องราวของ ตึกแถวหรือว่า อาคารพาณิชย์เนี่ยค่อนข้างที่จะ น้อยแล้วนะครับตรงนี้ ก็อย่างที่เคยเกริ่นแหละ ยุคเปลี่ยนผ่านนะครับตรงนี้ก็น่าจะ ทำเป็นอย่างอื่นอันนี้ช่วงแทช่วงไอ้ นิคมอุตสาหกรรมบางชันแล้วนะครับตรงนี้ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโรงงานต่างๆนะครับหลายๆโรงงานดังๆครับพวก มาม่าฮอนด้าพวกเนี้ย ที่ดังๆครับที่จริงก็มีหลายโครงการหลายๆบริษัทแหละ สำหรับช่วงนี้นะครับจะไม่มีแนว ตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์เลยนะครับช่วงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะ ห่างๆกันมานิดหนึ่งเพราะว่าเป็น แนวของ บางชันนะครับนิคมอุตสาหกรรมบางชัน ก็ ดูนิดนึงนะครับเผื่อว่ามีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ คอนโดหรือว่า โรงงาน อันนี้ก็เออเป็นโรงงานขนมปังนะครับอันนี้ฟาร์มเฮาส์ก็อยู่ในแนวนั้นแหละนะครับ นิคมอุตสาหกรรมบางชันอยู่นะครับตรงนี้ ก็เห็นขึ้นมาหลายๆโครงการหลายๆบริษัทอยู่ นะครับ ติดไฟแดงนะครับตรงนี้ก็จะตัดออกนิดนึงนะครับ ครับรับชมกันต่อนะครับมาอยู่ในช่วงแนวๆของนิคมอุตสาหกรรมบางชัน ก็จะไปสิ้นสุดนะฮะตรงนั้นเลยแยกมีนบุรีนะครับตรงนี้ก็ยังไงยังไงก็ มาถึงตรงนี้ก็ต้องขอ อนุญาตนะครับปิดคลิปนิดนึงนะครับตรงนี้น่าจะมีบ้างนะครับตรงนี้มีนิดหนึ่งยอมหนึ่ง ตึกแถวอาคารพาณิชย์ เนี่ยอยู่แถวแถว ด้านหน้านิคมเนี่ยตรงนี้ ก็จะมีบริษัทห้างร้าน เปิดกันอยู่ พอสมควรนะครับก็ไม่ถึงกันว่า จะอะไรนะจะเงียบเหงานะครับตรงนี้ แต่พูดถึงนิคมเขาไม่แน่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มีแต่โรงงานขนาดใหญ่ๆทั้งนั้น โอเคครับคลิป หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ในย่านถนนเสรีไทยนะครับ ก็เริ่มจากแยกนิด้ามาสิ้นสุดช่วงนี้แหละนะครับก็คือช่วงบางชัน ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และสำคัญที่สุด ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ